สวัสดีครับพบกับผมช่างไมโครนะครับวันนี้จะมาตัดผมในทรงคอมมานะฮะสไตล์เกาหลีนะครับผมที่ทางร้านได้ตัดบ่อยมากๆนะครับอันนี้ขออนุญาตนะครับพี่ใหญ่นะครับขออนุญาตถ่ายคลิปเริ่มต้นจากการแบ่งผมนะครับแล้วก็ไถด้านข้างด้วยฟันรองเบอร์ฟันรองเบอร์ห้าก็จะให้ความหนานิดนึงนะครับจากนั้นเก็บขอบให้เรียบร้อยนะใครที่ต้องการความยาวด้านข้างให้มันดูหนาๆเข้มๆหน่อยนะครับใช้ฟันรองเบอร์ห้าหรือเบอร์สี่เลยก็ได้นะครับนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความหนาของผมด้านข้างลูกค้าด้วยนะครับก็จะมาเริ่มตัดผมด้านบนนะครับช่างไมโครเริ่มจากการสร้าง
เป็นทรงที่ นิดนึง ห้า ครับ ทั้งนี้ ต่อไปเรา
guideline ด้านหน้าก่อนเลยแล้วค่อยมาตัดตรงกรอบทรงด้านข้างอย่างที่เห็นนะครับพอได้กรอบทรงทั้งหมดแล้วนะครับช่างไมโครก็จะทำการ layer ผมด้านบนนะครับต้องแจ้งก่อนนะครับวันนี้ลูกค้าคือไม่ได้ชอบสั้นนะครับชอบให้มันดูเข้าทรงเซ็ตง่ายๆแค่นั้นพอนะยาวที่ช่างไมโครกำหนดอันนี้ก็จะประมาณ
อันนี้ ความยาว
สิบสามถึงสิบห้า เซนนะครับไม่เกินนี้นะครับอ๋อแล้วที่สำคัญนะครับลูกค้าชอบให้กรอบทรงมันดูชัดนิดนึงยิ่งบริเวณท้ายทอยเนี่ยขอให้กรอบทรงมันดูชัดนิดนึงช่างไมโครก็จะตัดตรงๆไปเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาเป่าให้เข้าทรงแล้วค่อยลดเนื้อผมนะครับนี่ลดแบบนี้เลยนี่สไลด์ออกมาปุ๊บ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 
อ๋อ ด้านหลังนะ
การสไลด์นี่ต้องระวังนิดนึงนะครับกรรไกรต้องคมนะครับแล้วก็ ควรจะฝึกกับหัวหุ่นก่อนค่อยมาทำกับหัวลูกค้านะหลังจากนั้นก็ไดเซ็ตทรงนะครับเห็นไหมคอมมาเก๋ๆแบบนี้ประมาณ
ความยาว
สิบสามถึงสิบห้า เซนเนี่ยมันจะได้ความผิวพลิ้วนะครับเหมือนกับพระเอกเกาหลีชัดๆเลยนะครับทรงประมาณนี้นะครับมาเริ่มเซ็ตผมนะครับใส่แว็กนิดหน่อยสางๆจับๆให้มันดูเข้าทรงแล้วก็ให้พี่ใหญ่ได้ดูครับนี่นะครับด้านหลังอย่างนี้นะครับเป็นกรอบอย่างที่พี่อยากได้เลยนี่เป็นไงบ้างเรียบร้อยนะครับสำหรับทรงคอมมาใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับที่อยากตัดผมกับช่างไมโครจองคิวมาได้เลยนะครับแชทเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวช่างไมโครส่งลิงก์ให้ขอบคุณนะครับกดติดตามให้ด้วยนะ
ต่อไปก็จะ เสร็จแล้วเรียบ ใคร สำหรับใครที่